นกยูงทองวิเศษผู้เฝ้าชะตาข้ามันจะปรากฏเฉพาะต่อผู้ที่หัวใจไม่ได้คิดร้ายเท่านั้น
ต่อ
มัน เอ๊ะไม่ใช่เหมือนว่า มันกำลังล้อมพวกเราไว้
หรือมันกำลังผูกพวกเราไว้ด้วยกันอยู่มากกว่า
หม่อมฉันเป็นเพียงองครักษ์การถูกสัตว์วิเศษและดวงแก้วผูกไว้กับเจ้านคร ดูจะเป็นเกียรติที่หม่อมฉันไม่ควรได้รับเพคะ
เห็นหรือไม่ แม้แต่นกจากสวรรค์ยังส่งเสียงร้องยอมรับในหัวใจของเจ้า
พระองค์กล่าวเกินไปเพคะ
ดวงแก้วนี้ ข้าถูกบอกว่ามันผูกโยงชะตาข้า กับสวรรค์กับเมืองกับเผ่าพันธุ์ แต่เมื่อไม่นานมานี้เอง ข้าเพิ่งรู้ว่ามันผูกโยงหัวใจข้า กับเจ้าไปด้วย
ดวงแก้วนี้
อ่าเปิดเปิดห่อห่อผ้าเห็นดวงแก้วส่องแสงนะวบ แสงแสงสวยมาก
ดวงชะตาที่ไม่เคยมีรักคือชะตาที่ถูกต้องเสมอไปวันหนึ่งเมื่อหันกลับมาแล้ว เจ้าไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้
หม่อมฉัน เคยเฝ้ามองพระองค์จากเงาเสา จากกำแพง
เป็นคนในหัวใจได้ด้วยหรือไม่
หม่อมฉันตอบรับฐานะนั้นตั้งแต่ก้าวเท้าเข้าระเบียงนี้ครั้งแรกแล้วเพคะ วันนี้เพียงแต่มีดวงแก้ว และนกยูงสวรรค์ มาเป็นพยานเท่านั้น
เพิ่มคว้าไปจูบเลย
ไขขวา
คว้าเขาเจ้าหญิงคว้าไปจูบ
เจ้าหญิงอีกแล้ว
เจ้าหญิงเธอต้องเป็นสายบุกนิดนึง คือกำลังพูดอยู่เนาะข้า